คราวนี้ถ้าเครื่องเครื่องนี้นะครับ ผมต้องการจะ maintenance หรืออยู่ดีๆมันเสียขึ้นมา เคยเคยเคยเจอไหมครับ ผมแน่นอนผมเจอของสมุดโทรมาถามผมว่าที่เซิร์ฟเวอร์เป็นไรไม่รู้ขึ้นไฟสีส้มแล้วเปิดไม่ติดเลย อาการเดียวกันเจ๊งคือเรียบร้อยไปแล้ว ผมก็ว่าทุกคนเคยเจอเช่น พี ซี ทุกคนที่ไปใช้มันเครื่องใช้ใช้ใช้ที่โต๊ะนะฮะเปิดไม่ติดก็มีถูกไหมฮะอาการเดียวกัน ถ้าเครื่องนี้เสียเครื่องตัวนี้เสียนะครับ ผมก็ทำการวิธีการของผมคือว่าบ๊อบเอ้ยลูกย้ายไป ย้ายไปอ่ะอ่ะบ๊อบตัวที่สองลูกไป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 ถูกไหมครับคอนเซ็ปต์เดียวกัน หลังจากนี้ผมจะทำอะไรกับเครื่องนี้ก็ได้ เพิ่ม memory เพิ่ม ซี พี ยู เปลี่ยนการ์ดอะไรก็แล้วแต่ หรือมันเสียอะไรก็แล้วแต่ พอผมทำทุกอย่างเสร็จซ่อมเสร็จอะไรเสร็จ ผมก็บอกว่าอ่าทุกคนกลับมา กลับมาลูกกลับมากลับมากลับมา และช่วงที่มันกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้นะครับ ผู้ใช้เรียกใช้ภายนอกนะครับ ยังเรียกใช้ได้ตามปกติ เจ้าบ๊อบเวลาอ่าบ๊อบเอ้ยเรียกเว็บมหาลัยหน่อยลูก เจ้าบ๊อบก็พ่นไปเลย w w w s w อะไรก็พ่นมาหมดนะครับ บ๊อบกำลังกระโดดก็พ่นอยู่นะ อ่า อะไรแบบนี้นี่คือคอนเซ็ปต์อ่านะครับ แบบนี้ อ่าคราวนี้ เมื่อกี้เนี้ย ผมไม่ได้ถามนะ แต่ตัวหนังสือมันใหญ่มาก เอาใหม่ ผมไม่ได้ถามเลยนะ ตัวหนังสือมันใหญ่มาก เพ่งเอาไว้ในเนี้ยมี ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ของของรางวัลผมเยอะนะ อ่ะ โอเค คราวนี้ เอาใหม่ เทคโนโลยีเดียวกัน ถ้าเกิดว่า โอเค เรามี resource มีโหลสามโหลไอ้เจ้าบ๊อบกระโดดได้สามโหลนะครับ มีเครื่องสามเครื่อง อยู่ในบ้านเรานะครับ ถูกไหมครับ ถ้าบ้านเราเกิดอะไรไม่รู้ เกิดสึนามิพระบ้านเราปึ้ม เรียบร้อย โหลสามโหลพัง เรียบร้อยใช่ไหมครับ เจ้าบ๊อบเราก็ตายถูกไหม ทฤษฎีเดียวกัน เราบอกว่าบ๊อบโคลนนิ่งตัวเองหน่อยลูก อ่ะ ผม ผมไม่ใช่อับดุลนะ แต่ผมชอบเล่นสไตล์เนี้ย อ่ะ ผมไม่บอกว่ามันคืออะไรนะ ดูเอาเอง จำชื่อไว้แล้วกัน แต่ผมไม่พูดอะไรนะ อ่ะ บ๊อบโคลนนิ่งตัวเองหน่อยลูก ความสามารถแบบนี้นึกสภาพนะ ผมไม่ได้กล่าวร้ายหรือไม่ได้แช่งใครนะ สมมุติที่ประสานมิตรเกิดมีปัญหา เอ็กซ์ เจ เกิดขึ้น ไม่ว่าเหตุใดก็แล้วแต่ เอานี้ก่อน ง่ายสุดไฟดับ ทั้งประสานมิตรเลย ประสานมิตรไม่สามารถให้บริการ ไอ ที ได้ แต่องครักษ์เรายังอยู่ถูกไหมครับ ลิงก์เรายังอยู่ถูกไหม และถ้าเกิดเราทำเทคโนโลยีแบบนี้ เราทำการโคลนนิ่งทั้งหมดไปไว้ที่องครักษ์ เราก็สามารถสวิตช์คนคนองครักษ์ได้อยู่ เรานึกสภาพน้ำท่วมแต่เราไม่โดนหรอกนะที่นี่ไม่โดน ถ้าที่นี่โดนน้ำท่วมแล้วเราต้องย้ายตัวเองไปอยู่องครักษ์ และแล้วระบบ ไอ ที ทั้งหมดของเราจะย้ายไปยังไง ถ้าเราใช้เทคโนโลยีแบบนี้ เราสามารถไปรันเว็บมหาลัยอยู่ที่นู่นได้ ถูกไหมครับ รัน ดอทเน็ต นุก รันเว็บ รันเว็บหน่วยงานของทุกท่านที่โฮสต์อยู่กับมหาลัย โฮสต์อยู่กับศูนย์คอมพิวเตอร์เนี่ย ไปรันอยู่ที่นู่นได้ อาจจะขึ้นช้าหน่อย อันเนี้ยมันดูเร็วๆ คือเทคโนโลยีถ้าเกิดระหว่างตึกใกล้ๆกันเนี่ยเร็วแน่นอนครับ แต่ระหว่างข้ามไซต์ขนาดนั้นน่ะ มันคงช้า แต่สุดท้ายแล้วคือมันขึ้นได้ ถูกไหมฮะ อ่ะ แจกของเล่นก่อน ไปก่อน เทคโนโลยีอันแรกอะ ที่มันย้ายไปลอยไปลอยมาได้ครับ มันชื่ออะไร ถ้าผมใช้เวลาเกินบอกเลยนะ ผมบางทีก็โม้เพลิน อ่ะ อันเนี้ยไม่ได้แจกของตัวนี้นะ อันเนี้ยงูเนี้ยไม่ได้มาจากหัวใครนะ เออ เดี๋ยวแจก ผมแจกแท็กติดกระเป๋าอยู่สองอัน แล้วมีเทคโนโลยีอันแรกอะไรครับ แต่เขาฟังป่ะ ในในเอกสารทุกคนต้องมีนะ อ่ะ แท็กติดกระเป๋าสองอัน ยกมือครับ เอาแล้วไม่มีผมเก็บเองนะ ไม่มีนะ มีไหมมีไหม อ่า Live Migration ครับหนึ่งอันครับพี่โพเชิญครับพี่โพ อ่าได้มาแล้ว อ่า มีอีกอันครับ คือจริงๆอ่ะ คือผมไม่อยาก ไม่ได้ว่าเห็นแก่คนคนกันเองนะ เอาคนที่ผมไม่รู้จักบ้างก็ได้ คนที่รู้จักผม <laughs> นะ อ่ะ อีกอันนึงครับ ชื่ออะไร ใครหรือเปล่าครับ อ่ะ เมื่อกี้อ่ะให้อันครับ ให้อันนึงอ่ะ ให้ด้วย อ่ะครับ ผมเดินลุยอ่ะ อ่ะ อีกอันนึงอะไร ผมมีอีก เห็น เห็นเดินอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่มีนะ มีนะ อ่ะ อ่ะ อีกอันนึงครับ ผมไม่ได้ห้ามใครนะ ใครก็ได้นะ
ซีเล่นเล่นได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับ เราไม่ได้ไม่ได้ห้ามใครครับ
Replication ค่ะ
อ่ะ ผมให้คนหนึ่งอ่ะ อันเนี้ย จริงๆว่าไม่ยาก แสดงว่าทุกคนอยากได้ ไม่เจ้าลำโพงก็งูตัวนี้ถูกไหมอ่า โอเค ได้ครับ อ่ะ มาต่อ อ่ะ ทั้งหมด ทั้งมวลนะครับ ภาพรวมทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ สรุปข้อดีก่อนเลย ไม่ใช่ข้อดีว่าฉันได้แท็กติดกระเป๋าไปแล้วนะ ไม่ใช่นะ ข้อดีไม่ใช่ว่ารู้จักบ๊อบตัวส้มๆ ไม่ใช่นะ โอเค ข้อดีคือหนึ่ง เราสามารถใช้ประสิทธิภาพของเซิร์ฟเวอร์ได้เต็มที่นะครับ เราสามารถเพิ่มการใช้งานได้สูงสูงขึ้น ไม่ใช่ซื้อมา ซี พี ยู แรงๆ เครื่องละเป็นแสนๆ แต่ใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ นะครับ โอเค ต่อมา Business Continue ได้นะครับ Disaster ได้ จากเมื่อกี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Write Migration บ๊อบกระโดดไปข้ามโหลได้นะครับ สามารถบ๊อบสามารถจำลองแปลงกาย Duplicate ตัวเองได้ ข้าม site ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหมาะสำหรับการ Testing ใครก็ตามที่มีโปรแกรมเมอร์หรือเขียนโปรแกรมเมอร์ของตัวเอง และอยากได้เอาไว้ test เช่น อยากได้ Linux สักตัวหนึ่ง แต่ฉันเครื่องฉันไม่มี เครื่องฉันรัน วี เอ็ม ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่แบบนี้ได้นะครับ Reduce cost เรื่องของ power นึกสภาพ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ สิบ เครื่อง ยุบลงเหลือเครื่องเดียว สายไฟลดลงกี่เส้น เซิร์ฟเวอร์อ่ะสี่เซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเวอร์มีมีสายไฟแค่หนึ่งเส้นแล้วกัน จาก สิบ เครื่องแล้วเหลือเออแล้วเหลือหนึ่งเครื่องนะครับสายไฟเหลือแค่เส้นเดียวเพราะฉะนั้น power มันใช้น้อยลง power ใช้น้อยลงนะครับ cooling หรือ air ระบบปรับอากาศที่จ่ายให้มันก็น้อยลง พื้นที่ที่ใช้ให้มันก็ยิ่งน้อยลงอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้พื้นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้แอร์และค่าไฟแอร์ได้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับข้อเสียข้อดีมันมีเยอะข้อเสียก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับ แน่นอน เทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะครับคนยังรู้น้อยณปัจจุบันเนี่ยณตอนนี้นะก็ไม่น้อยนะแต่ว่ามันอยู่กลุ่มจำกัดนะครับ license price แน่นอนมันมีราคานะครับสุดท้ายเรื่องของการ management สังเกตว่าเมื่อกี้ผมย้ำว่าถ้าถ้าไฟล์หรือ วี เอ็ม ตรงนี้เป็นไฟล์ Word แล้วถ้าเราไม่ backup ไว้เกิดอะไรขึ้น ประสบการณ์ส่วนตัวนะ คนรู้แล้วเงียบไปนะ ประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมนะ ตอนเรียนนะ ใช้ Word นะครับ มีเอกสารเป็นร้อยหน้าเลยนะ ผมกด Ctrl A นะครับ Ctrl X แล้วก็ Ctrl S สรุปคือ Ctrl A คือ select all Ctrl X คือ cut เหลือกระดาษเปล่า แล้วก็ save ทับด้วย Ctrl S ใช่ไหมสุดท้ายผมได้ไฟล์เปล่าๆตัวหนึ่งดังนั้นการ management นี่สำคัญมากนะหนึ่ง management สำคัญสอง backup มีหรือเปล่านะเราต้องระวังให้ดี งานแบบนี้เราต้องทำเพราะว่าถ้างานนี้เราเป็นเราเป็น virtual server เป็น วี เอ็ม เป็นตัวตัวนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการมันพลาด backup ไม่มี เวลาหายหายทั้งเครื่องนะฮะนั้นต้องต้องระวังให้ดีนะการ management ดีมากนะการ management จะต้องดีมากทีเดียว คราวนี้ไอ้เจ้า resource นะครับ หน้านี้ดูให้แม่น ไอ้สองตัวนี้จะออกบอกก่อนแล้วนะอ่ะบอกก่อนแล้วนะอ่ะไอ้ resource พวกเนี้ยไอ้เจ้า virtual server พวกเนี้ยมันสามารถให้ service หรือให้บริการตาม resource ที่เราต้องการได้ขนาดไหน ผมฟังพี่เมธีไหมไม่ฟังนะ อ่ะอ่ะนะ resource นะครับ แน่นอนหนึ่งหนึ่ง virtual server ทุกคนอยากรู้ว่า ถ้าเป็น virtual server แบบนี้ฉันจะได้ resource อะไรบ้าง แน่นอนครับ ซี พี ยู หกสิบสี่ ซี พี ยู ใครใช้ถึงบ้างสำนักคอมพิวเตอร์ยังใช้ไม่ถึงเลยนะ อันนี้นะ Memory หนึ่งเครื่องหนึ่ง virtual server ได้หนึ่งเทราไบต์ผมก็ยังใช้ไม่ถึงเหมือนกัน Disk ไอ ดี อี ทุกคนเข้าใจ ไอ ดี อี นะ แต่ว่าอย่างนั้นนะ อ่ะ ไอ ดี อี ได้สี่แน่นอน แต่ SCSI เนี่ย เพิ่มได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก ลูก หรือดิสนะครับ แต่ละลูก ดิสแต่ละลูก ใส่ได้สูงสุด หกสิบสี่ เทราไบต์ ดูหน่วยนะครับ ผมเข้าใจว่าผมผมจะไม่ไม่ไม่แตะหน่วยนะ ทุกคนเข้าใจนะ ไม่เข้าใจยกมือถามนะครับ อ่ะ ใส่ LAN card ได้ถึง สิบสอง อันในเครื่องเครื่องหนึ่ง แบบเนี้ย ใครอยากทำเป็น three tier database อะไรแบบไม่ให้มองเห็น database ข้างหลังก็ LAN card ใส่ได้เยอะนะครับใส่ทำทำได้เยอะมากทีเดียวนะครับอยากใช้เป็น cluster node อยากทดสอบที่เป็น compute power ก็ใส่ได้เยอะๆนะครับ ก็แล้วแต่อันนี้นะครับ คราวนี้ เมื่อทุกคนเห็น resource แล้วนี่นะจำไว้นะจำไว้นะ ผมจะไม่เปิดย้อนหลังนะ ของรางวัลมันใหญ่นะ เออ อ่ะ โอเค ไปแล้ว อ่ะ คราวนี้โอ้ resource เยอะมาก ซี พี ยู หกสี่ Memory หนึ่งเท สุดท้ายนะครับ เวลาเราโอ้โหของอันนี้งั้นเขาขอเยอะๆแล้วกัน พอขอเยอะๆปุ๊บเจ้าบ๊อบก็ติดเทอร์โบแบบนี้ คือแต่โหลมีอยู่แค่นี้นะ เอาไปเท่าก็คือ คือต้องบอกว่ามันเยอะก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอาเท่าไหร่ก็เอานะ ไม่ใช่นะครับ สุดท้ายเราต้องดูว่าเราใช้เท่าไหร่ เช่น เราใช้ memory อยู่แค่หนึ่งกิก ซี พี ยู หนึ่ง core แค่นี้ก็รันได้แล้ว ไม่เอาอ่ะ ฉันจะขอสี่ core แปด core แรมสิบหกกิก และฉันก็ขอไว้คนเดียว สุดท้ายไม่เอาอ่ะหกกิกน้อยไป ฉันขอสามสองกิก สุดท้ายบ๊อบก็เป็นแบบนี้ คือมันมันบ๊อบมันโตเอาโตเอาโตเอาแต่มันมันไม่ใช้กับใครแล้วมันก็กินพื้นที่คนอื่นโหลมันก็ขออยู่คนเดียว อย่างเงี้ยไม่ถูกนะครับ มันมี resource เยอะก็จริง แต่ว่าเราใช้เท่าที่เราต้องการนะครับ เราใช้เท่าที่เราต้องการนะ คราวนี้ไอ้เครื่องหนึ่งเครื่องเนี่ยไอ้เจ้าบ๊อบเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอาหุ่นหุ่นหุ่นเหมือนผมนะนะโอเค เอาใหม่อ่ะบ๊อบลดลงเอาใหม่เอาใหม่ลดน้ำหนักบ๊อบลงหน่อย คราวนี้เนี่ยถ้าเรามีเครื่องไม่ใช่ว่าเรามีเครื่องแล้วเราอยากทำเองนะเทคโนโลยีแบบนี้ทำเองนะแล้วบอกว่าฉันอัดบ๊อบไปเลยอัด วี เอ็ม ไปเลยร้อยเครื่อง ก็เป็นแบบเนี้ยออกจะไปแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยมันทำงานได้ก็จริง แต่ทุกคนจะช้าหมด ทุกคนจะใช้ resource ช้ากันหมด เพราะ resource เนี่ยมันมีหลายอย่าง ลึกๆเนี่ยที่ผมตัดสไลด์ออกไปสไลด์สไลด์ผมมันเยอะมากแต่ผมตัดออกมาเหลือนิดเดียวนะ อ่าอันเนี้ยก็ต้องใช้แบบเนี้ยไม่ได้ มันต้องกระจายกระจายบล็อกออกไป ให้มัน balance balance กันหน่อย ไม่ใช่ว่าเราใช้แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ได้ต้องใช้แบบนี้ โอเคหน่อย คล่องตัวหน่อยบล็อกว่ายน้ำคล่องตัวหน่อย วี เอ็ม เราทำงานได้คล่องตัวหน่อย เวลามีคน request service มา response time จะได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะผมโม้มานานแล้ว เข้าเรื่อง เนี่ยหัวข้อวันเนี้ยไอ้เมื่อกี้นิทาน เอาอันเนี้ยหลักๆที่เราต้องดูนะครับ เมื่อเรามีเครื่องอันนี้ไม่ว่าจะเป็น Virtual Virtual Server หรือเป็นฮาร์ดแวร์จริงๆก็ตามนะครับ มันมีประมาณ แปด อย่างที่เราต้องดูแลหลักๆนะครับแบบแรก Firewall Antivirus Patch Firewall เหมือนก็คือประตูบ้านนะใช่ไหมประตูบ้าน Antivirus เหมือนรปภอ่ะง่ายๆคือรปภทุกคนไปตึกสี่ร้อยล้านใช่ไหมเห็นเห็นรปภไหมนั่นแหละนั่นคือแอนตี้ไวรัสแต่ถ้าเราไม่อัปเดตแอนตี้ไวรัสรปภไม่รู้ไม่รู้จักหน้าโจรแล้วจะมีรปภไว้ทำไมเหมือนกันนะแอนตี้ไวรัสเหมือนกันก็ต้องอัปเดต signature มันบ่อยๆถูกไหมครับเป็น daily ยิ่งดีใหญ่ถูกไหมต่อมาเป็น patch ไอ้ patch ตัวเนี้ยมันคืออะไร สมมติตึก สี่ร้อย ล้านกระจกแตกช่องโหว่นกก็เข้าได้สมมตินกเป็นไวรัสปล่อยวันนกในตึกถูกไหมเหมือนกันฉะนั้นมีแอนตี้ไวรัสอย่างเดียวมันมันก็ไม่พอถูกไหมมันก็ต้องมี patch ด้วยนะครับมี ไอ พี address ไอ พี address เนี่ยนะครับเมื่อเราได้ไปแล้วหรือมีการขอไปแล้วเนี่ยก็ใช้มันถูกทางนิดหนึ่งบางคนเอา ไอ พี address ไปขอไปเป็นขอไปเลยนะปรินเตอร์แต่ไปใส่ พี ซี ดาวน์โหลด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีนะครับมีเราเราเห็นมันมีก็ใช้มันถูกสักนิดนึงนะสุดท้าย time sync ทุกคนก็ต้อง sync time ตามพรบเขาบอกว่าให้ใช้ให้ใช้เวลามอนิเตอร์เนี่ยให้มันให้มันตรงกันก็ใช้ time sync นะครับต่อมาเรื่องของเก็บ log ก็ต้องเก็บตามพรบด้วยพรบบอกว่าเก็บ log เก้าสิบ วัน ไม่ใช่ว่าเก็บ log แค่ network นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องเก็บด้วยเหมือนกัน การการ monitoring เราก็ต้องมีว่าเว็บเราอ่ะมัน on อยู่ไหมมัน up มัน down มันช้าแค่ไหน resource เพียงพอหรือไม่ memory ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่ เจ้าของคนที่ดูแลต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบเองนะครับต้องตรวจสอบจำไว้นี่คือข้อที่ข้อที่ต้องทำสุดท้ายคือเรื่องของ Backup and Recovery เราต้อง Backup เสมอไม่ว่าเครื่องนั้นจะเป็นของใคร ให้ดูว่าเครื่องนั้นเรารับผิดชอบอยู่หรือเปล่า ถ้าเรารับผิดชอบอยู่เราต้อง Backup และทดสอบการ Recovery ด้วย ไม่ใช่ว่า Backup Backup ไป Backup ไป พอ fail ขึ้นมาปุ๊บ Recovery ไม่ได้นี่เรียบร้อยตัวใครตัวมันเลยนะนะครับไม่ได้ ทั้งหมดผมก็แตกมาเป็น mind map ของผมแบบนี้ผมไม่แน่ใจเห็นไหมนะ ตรงเนี้ยแน่นอน firewall firewall เรานะครับ หลักๆไม่ได้มีแค่นี้นะ มีแค่เว็บกับ remote desktop ถ้าเกิดเราใช้ Windows นะ มีพอร์ตสำหรับเปิดใช้งาน ถ้าไม่ใช้ก็ปิดมันซะ มีแอนตี้ไวรัส มีอัปเดต feature เป็น daily นะ มีอัปเดต patch เป็น weekly นะ นะครับ มี ไอ พี address allow เนี่ยคือใช้ให้ที่อนุญาตนะ นะครับ ต่อมาเรื่องของ time sync time sync นะครับ ให้ใช้เป็น เอ็น ที พี ดอท เอส ดับเบิลยู แบบนี้นะครับ ที่เขียนทุกคนทุกคนเห็นเห็นเห็นในชีตนะ ต่อมาเรื่อง log เก็บ เก้าสิบ วัน ใครใช้เว็บที่เป็น ไอ ไอ เอส นะครับ ก็เก็บ log มันด้วย บางคนไม่เก็บ log disable log ทิ้งเลยก็มีนะครับ เก็บไปด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวพอตำรวจเขาเรียกเนี่ย ผมจะได้ชี้ถูกตัวว่าใครที่รับผิดชอบ ถูกไหม โอเค การ monitoring เราต้องเราเราต้องดูว่านะครับว่าการมอนิเตอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย ซี พี ยู ใช้มากน้อยแค่ไหน Memory Disk Network ใช้มากน้อยแค่ไหน เราเราต้องดูนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีปล่อยให้ disk เต็ม อันนี้ไม่ได้นะครับ เรื่องของเว็บไซต์ รู้ไหมว่าเว็บหน่วยงานเรา up มัน down แค่ไหน up หรือยัง ไม่ใช่เช้ามามัน down มันตายไปอาทิตย์นึงแล้วเพิ่งเพิ่งมารู้อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะครับ alert อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะมีแอปพลิเคชันมีโปรแกรมอะไรก็แต่จะ alert ผ่าน เอส เอ็ม เอส ผ่านเมล ถ้าโดยทีมงานผมนะ ทุกคนผ่านเมลหมดนะครับ อ่ะ เรื่องของ Backup and Recovery นะครับ Backup เป็น daily ย้อนหลังกี่วัน จะมีการ test โล test การ restore มากน้อยแค่ไหน อันนี้แล้วแต่นะครับ